เกมวัยเด็ก ที่กูดูช่องคนอื่นเล่น และกูก็โดนแม่ด่า เพราะถามว่ามันเป็นไรเหรอ เพราะเกมนี้มันมีซอสมะเขือเทศเยอะมาก ซึ่งพูดแบบง่ายๆเลยคือ ใครที่กลัวซอสมะเขือเทศ เลื่อนผ่านได้เลย เอาล่ะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา ไปเริ่มกันเลย เอาล่ะ เดี๋ยวสิ ด่านแรก โอ้ คุณลุง คุณลุงกรีดยาง เอาล่ะ ด่านแรก ตอนเด็กนี่ห้ามโหลดมาเล่น แม่กูเจอเกมนี้ในเครื่องรอบนึงนี่คือแบบโดนหนักเลย ซึ่งถามว่าตอนที่มันตายมันเป็นไงเหรอ ก็อย่าพูดถึงเลย พวกมันโคตรอนาถ ช่างมันเถอะ โอ้ ชิต เอาละ เอาละ ไม่ต้องบอกก็ได้ เอาละ เป็นไง easy นะ 167 อย่าเถอะ มีปัญญาอ่อน เอาละ ด่าน 2 ไปเลย ดูสิ กระโดดข้ามมาเหรอ ง่ายๆนะ โอ้ โอเค โว้ยเนาะ ไม่นะ Chainsaw Man นายอย่าทำแบบนี้สิ มันไม่ดีเลยนะ โอ้ ไม่ โอ้ยหนอ เอาละ รอให้นี่ลงมา ดีมาก เอาละ ต่อไปคืออะไร โอ้ รอจังหวะ เสร็จกูเชี่ย เฮ้ย มึงไม่ได้แดกกูหรอก ไอ้ปืนใหญ่บางระจันนี่ โอเค ทางเนี้ยเหรอ ก็ได้ สงสารกระดูกกูมั่งก็ได้ โอ้โห โอเค โอเค ง่ายๆนะ ไป ด่าน 3 เดี๋ยวสิ เอาล่ะ ขึ้นลิฟต์ ทางนี้เหรอ เฮ้ย ด่า โอ้ อันแน่ แกไม่มีทางที่จะฆ่ากูได้เว้ย เพราะกูมันเก่งเกิน ขี้โม้ โม้ และมึงจะให้กูไปไง รู้แล้ว เนี่ยไอ้โง่ Genius ลงสิ มึงก็ลง ไม่ ไม่นะ ดีมาก เฮ้ย อ๋อ โอเค เอาละ ไป Easy นะ เกมแค่นี้ เฮ้ย นี่ รถ ไป ไปสิ เออ ดี มึงชอบไปเร็วหน่อยไม่ได้เหรอ กูช้าชิบหายเลย เอาโดด ขึ้นข้างบน ว้าว โอเค ถึงแล้ว แล้วก็เดินผ่านแบบ easy ง่ายๆนะ เกมแค่นี้ ไป ด่าน 4 ด่านรีบไปแล้วกันเหรอ ฮะ เอาละเดี๋ยวซิ โอมะ จิตสงบ กายก็จะเบา ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ว้าย ไปเร็ว โอเค เอาละ ขึ้นเลย โอเค โอ้ my god เฮ้ย ไหนละ โอ้ my แบตเตอเลี่ยนกันเหรอ กูไม่กลัว เฮ้ยเนี่ย เออ 5 ขวบมึงเนี่ย โว้ว นี่เลย ไป เอา เอา มึงจะอยู่ทำไม ไปสิ ไป เอา เออ เหี้ย มึงไปสิ ไป เออ ดี นั่นแหละ ทำดีมาก แล้วแกก็หมดไป แล้วแกก็หมดไปอยู่แล้ว ไปไกลซะ ไปไกล โอเค ไปเลย วู้ เออ เฮ้ย หนอ อีหมอนเวร เออ เฮ้ย หนอ หมอนตัวเท่านี้มันทำล้มได้ หมอนเก๊ หมอนจากประเทศจีน โดดเลย อ้าว แล้วด่าน 5 ไหนสิ ยืนตรงนี้ เว้ย เออ กระดูกหักหมดแล้ว โอเค กลับไป ก็ได้ ถ้ามึงเอากู กูตายนะ กูฆ่ามึงแน่ คืออะไรวะ ทางนี้ แล้วถ้าเกิดลงไปอีกอะ อ๋อ โอเค โอ้ย อะไรเนี่ย เอาละ ที่จิ้มโง่ๆที่จิ้มโง่ๆอันหนึ่ง ไปเลยโอ้ย ง่ายนะ ง่ายๆนะ ไปเลย ชักช้าว่ะ โอ้ my god นี่ไง ไม่นะ ไม่ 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 หมอบเลย ฮึง่ายๆ ด่าน6ไป เสียโอ้ my god มันหมอบได้ไหม น่าจะหมอบไม่ได้ ต้องหาจังหวะ อุปซี่ อุปซี่ เฮ้ย ไอ้ขวานเวนอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย น้อยหน่าโอ้ย มันมาแล้ว โอ้ โดดเลย โดดเลย โอ้ เว้ย ไปสิ โอ้ อะไรเนี่ย เออ หัวกู ไปสิ ไป โอ้ โอ้ <coughs> ทีนี้มึงก็รู้แล้วไหมว่าทำไมตอนเด็กครูถึงโดนด่าเพราะมันเป็นแบบนี้ไง เกมเวนโอ้ โอ้ my god โอเค ไม่นะ ข้าโดด เอาละอย่าไปคิดถึงมันเลย
Was wollen wir trinken?
โอเค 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 ไปสิ ไปสิ โอ้ เอาละ นี่อะไร โอ้ เอาละไป ด่าน7 เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาละ โอ้ ไม่ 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 โอ้ โอ้ ซี่เลย ฮะ ฮะ อะไรวะ หมอบใช่ไหม เฮ้ย ตูดกู โอเค ไปเลย เอาละ อุ้ย อ๋อ ใช้งานได้ดี ไปแล้ว เอาไอ้เนี่ย โดด อึ๊บ easy นะ นี่อะไร <laughs> ง่ายๆ โอ้ย หมอบได้ปะหมอบไม่ได้ว่ะ สาม สอง หนึ่ง ไป ยิง อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ ไม่ ไม่นะ ไม่ ไม่นะ เฮ้ย เก็บดาวก่อน ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ ทางนี้อีกแล้วเหรอ ฮะ โอ้โห เหลือเชื่อจริง ด่าน 8 เดี๋ยวสิ เฮ้ย เฮ้ย อย่ามาเป็น Final Destination ตอนรถขยะบีบตัวไม่เอา ลงไป นี่เชี่ยอะไรเนี่ย 5 ขวบมึง นี่ไง นี่ไง กระโดด นี่ นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย ฮึ กระจอก กระจอกนะ เอาละ นี่อะไร ง่าย ง่ายนะ ง่ายๆ นี่ ไปต่อแบบต่อเนื่อง เอาละ นี่กระโดดไปเลย กระโดด ด่าน 9 แล้ว โอ้ อะไรเนี่ย เดี๋ยว แล้วมึงจะกูไปไง อ๋อ เดี๋ยว ไปเลย โดดเก็บ นี่เลย อะไรเนี่ย เก้าอี้ อ้อ ยิงสิ ยิงสิ โง่ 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 เออ จะกูสาโดน เฮ้ย มึงทะลุมาได้ไง เกมนี้มันโกง มันโกงกู ไอ้เกมชิ โอ้ย มึงโกงกู ไอ้เกมเว้ย เฮ้ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หมา อีกแล้วเหรอ ไป พังหมด หมดกัน หมดแล้ว มันทิ่มตากูได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ my god fucking โอ้ย เหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ เอาละ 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 ไป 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 นี่ เออ กูโบเลย ด่าน 10 อีกแล้วเหรอ Chainsaw Man ถามว่าเคยดูอ่ะ ไม่ เฮ้ย โอ้โห ตูดกู เอาละ โอ้โห ขากู เฮ้ย เฮ้ย ลุก ลุก ลุกไอ้ โอ้โห เฮ้ย อย่าคิด เฮ้ย มันถึงพื้นป่ะ โอ้ ถึงว่ะ ถึง มันถึงพื้นไอ้ฮิ มึงนี่เลย มึงจะเล่นกูเหรอ หมอบเลย เอ้า ยืน ทีมโง่ๆ หนึ่ง เฮ้ย กูไม่ยอมเสียตัวแล้ว เออ กูว่าแล้ว ขึ้น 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 เออ นั่นดี ทำดีมาก ทำดีมาก ไม่โดนไอ้ควาย ตรงเนี้ย มึงจะให้กูผ่านยังไง เดี๋ยว มันถึงพื้นมา หมอบดูสิ เฮ้ย ไม่ถึงว่ะ หรือเปล่าวะ มันช้าดิ ประเด็นคือมันช้าไอ้ชิ เฮ้ย เกือบแล้วกู ไอ้เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ไม่ นี่ไง นี่ไง มึงคิดว่ากูเอาไม่ได้เหรอ อีกแล้วเหรอ ไม่ กูไม่โง่หรอก Easy New Hero คือเชี่ยอะไรวะ คืออะไร ไม่ใช่ คืออะไร อ๋อ What the fuck <gasps> ยังโอม ยังโอมพ่อ เหี้ย อ๋อ อีเจ้ โอ้ คนตัดอ้อย มีหลายคนเหมือนกันนะเนี่ย คนนี้กัน เอาไปด่าน 11 โอ้ ว้าว เอาละ ข้างหลังมีอะไร มีน้อยหน่า ไปเลย ขึ้นเลย นี่เก็บดาว เออ ไป เอาละ โอ้ อีกแล้วเหรอ ฮะ อีกแล้วเหรอ อีกแล้ว เออ มันเป็นจังหวะ เป็นจังหวะ เออ อะไรเนี่ย เอ้ย ไม่นะ ไม่จริงใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม ฉันต้องเสียสละร่างกายเพื่อโดนมีดไอ้ที่นี่ เพื่อดาบอันหนึ่ง เอาละ มันมีวิธีที่หลบไหม เฮ้ย เจ็บ มันจำเป็นต้องโดนว่ะ กูเสียสละปอดกูเพื่อดาวดวงหนึ่ง ขอบคุณอี เร็วๆ ดิ เออ อึ๊บ นี่โดดเลย อีซี่นะ ไปเลย อีกแล้วเหรอ ไปเลย อย่าหยุด อย่าหยุด ดีมาก บันไซในหน้าที่ โอ้ ฟัก เห็นนะ ขออีกทีหนึ่ง เอาเสร็จกูไอ้เหี้ย นี่ไง มึงไม่โง่หรอกไอ้เหี้ย โอ้โห แล้วมึงจะให้กูไปยังไง นี่เลย เฮ้ย หมอบเลย เฮ้ย โอ้โห กูว่าแล้ว ไปเลย ไปสิ ไปสิ กูกลายเป็นเม่นเลย มันจะมีชาร์จดาวอยู่ ไปเลย โอ้ ต้องกระโดดใช่ไหม ต้องกระโดดใช่ไหม นี่ไง โง่ กูนี่โง่อีก สองดาว ยังวะ คืออะไร เฮ้ย หมอบดิ เออ อีซี่ 49 โอ้โห เล็กชิบหาย อะไรเนี่ย โอ้ ไซต์งานก่อสร้าง นี่เลย เฮ้ย ทำไมมันมืดวะ น่าเป็นด่านใหม่ เร็วๆ ดิ เออ ดิ โอเค เก็บดาวเลย แล้วก็หมอบลงไป เปิดทางซะ ดีมาก เอาล่ะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตีนใครวะ เอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก อะไรเนี่ย หมอบปะ ใช่ ต้องหมอบ โอ้ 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 เฟรกกิ้ง อีกแล้วเหรอ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ หา มึงตัดหลอดเลย ไอ้เจนี่ นี่เลย เฮ้ย เฮ้ย แล้วมึงจะกูไปไง กูแหละ นี่ ง่าย ง่ายพอ เอาใหม่ เมื่อกี้กูเห็นมันมีคำพูดว่า กลับไปซะดีกว่า กูเลือกทางมาแล้ว ไม่ต้องบอกกู หยอกหยอกนะ บอก เออ บอกกูหน่อยก็ได้ เหี้ยเนี่ย โอ้ หัวกูก็โล้นอยู่แล้ว จะมาตัดผม ยังมาตัดผมให้กูอีก เชี่ยเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ มันตัวเชี่ยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อื้อหือ เอาอีกแล้ว ตลอดเลยกู เอาไป เอาละ นี่ด่านสุดท้ายแล้ว สำหรับคลิปนี้ ไปละ นี่ ง่ายๆ นะ เปิดสิ เก็บดาว โอ้ ทำไม ทำไม จะหวีผมให้กลัว ขอบคุณ ทีหลังไม่ต้อง ทีหลังไม่ต้อง เต็มตูดกูเลย เอาละ เอาละ มึงจะกูไปไง เร็วๆ โอเค นี่เลย นี่ซะ นี่ นี่ ฮึ แกไม่สามารถทำอะไรข้าได้ เพราะกล้ามมันเก่งเกิน โอเค Go back กูรู้นะ นี่ แล้วก็กลับไปนู่น แล้วก็ชื่อนี่ใช่ไหม เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วมึงจะกลัวก่อน เฮ้ย ชิบหายแล้ว โอ้โห เจ้าของ เฮ้ย เว็บ โอ้ เชี่ยเนี่ย ไม่นะ ไม่นะ อย่าไปเหมือนมีดสิ อื้อหือ กูก็อุตส่าห์ไม่มีเลือดแล้วนะ ดีนะมีอยู่วันเดียว ไป อื้อหือ มึงปักขนาดนั้น มึงรอดมาได้ไงวะ เชี่ย มึงนี่มันยอดมนุษย์ เฮ้ย โดดเลย นี่ สวิง สวิง คุย กูต้องมาเริ่มเล่นใหม่ลีชินี่ โอ้โห ไฟไม้สวิงอันเดียวเลย ลงไปซะ เออ จะผ่านอยู่แล้ว เอาไป ลงเลย ไป เร็วๆ เดี๋ยว โอ้โห เจอกูไอ้สัส เอาลุก ลุก ลุก เออ นี่เลย เอาละ อึ๊บ สวิง สวิง กูผ่านแล้ว อีซี่ เอาล่ะ ไหนขอลองดูซิว่ามีทั้งหมดกี่ด่าน 20 40 60 ด่าน นี่เอามาครึ่งทางเลยใช่ไหม ครึ่งทางเชี่ยเลย เนี่ย ครึ่งทางมันต้อง 30 เอาล่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ก่อนที่คลิปผมน่าจะติดเหลือง แล้วก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดซับให้ผมด้วย คลิปนี้ผมขอแค่ 10 ไลค์พอ โอเค ผมกูไปแล้ว ลาก่อน